มาดูเรื่องของการช่วยเหลือภัยแล้งกันบ้างนะคะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรก็มีการแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยแล้งตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรจัดกำลังพลพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำลงพื้นที่นำส่งน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์ภัยแล้งนี้จากฝนทิ้งช่วง ไปที่หมู่ที่ สาม ตำบลเขาไพร อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะนำส่งน้ำอุปโภคให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ยี่สิบหก ครัวเรือนค่ะสำหรับโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกโดยร่วมกับกลุ่มภาคีเครือข่ายบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ห่างไกลและถิ่นทุรกันดารนะคะที่ค่อนข้างที่จะแล้งหนักเลยทีเดียว
ครับ
คือน้ำดื่มเนี่ยหายากมากๆ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ก็ช่วยกันนะคะเนี่ยแหละจัดชุดช่วยเหลือประชาชนร่วมกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสานำน้ำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดกระบี่จังหวัดตรังตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมานะคะถึง สิบเก้า เมษายนรวมแล้วทั้งสิ้น เก้าแสน ลิตรและคงการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จะคลี่คลายค่ะขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะคะ